มันมีมันมีคุณไปโพสเรื่องไข่เหมือนกันไข่เน่าไข่อะไรโอ้ยหน่อไปโพสกันเนี่ยงมาเปลี่ยนเอาซะหน่อย
เนี่ยเพื่อนละเพื่อนละ
ไม่เอาเขาด่าเราก่อนไงเข้าใจไหม
นางรำนางรำ
มันต้องมีหลักการนางรำ <laughs> เรื่องไข่เนี่ยเหมือนกันบางทีมันสวยนะมะเขือเหมือนกันมันบูดก็ต้องเอาทิ้ง แต่ไข่อ่ะมันมันยากมากไปว่าให้เราไปโพสต์ให้เราในกลุ่ม ก็ไม่ไหวนะ <laughs> สายไหมแม่นวะบอค่ะตอนนี้จะหนึ่งโมงเช้าแล้วดิ <laughs> โอ้ยเนาะสายไหมสายไหมว่าท่านอ่ะอุดหนุนเด้อนะครับ ถามว่าสายไหมบอค่ะหนึ่งทุ่มค่ะตอนนี้ หนึ่งทุ่มยี่สิบห้าค่ะเป็นชีวิตพ่อค้านะ เวลาพ่อค้านอนกลางวันค่ะ
ไม่ใช่ เขาขายขนม
<laughs> สลับเวลากัน
ขายขนมสายไหม
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มนะ ทุ่มจะครึ่งแล้วอ่าเสร็จสองครกต่อไปคุณแป้งนะคะ
อ่าซูชิก้องศรัณย์นะซูชิก้องศรัณย์เอ้ยไม่ใช่คนละร้าน
ชูชิกับก้องศรัณย์นี่เป็นอะไรที่ตีกันตลอดเนาะน้องหญิง
เฮ้ยผมอธิบายผิด
<laughs> เขาเสียงหวาน
อ่าเชิญเชิญซูชิก้องศรัณย์ครับเชิญ
น้องหญิงกับน้องหวานนี่ก็ตีกันกับก้องศรัณย์นี่แหละมีอยู่สองร้านเรียกทั้งหมดตลาดรถไฟ <laughs> มันเป็นหน้าที่นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ ใช่เราเสียงใหญ่ไงหวานก็
เชิญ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 
<laughs> ที่นี่ซูชินะสาขาห้านะ
เชิญ ซูชิก้องศรัณย์เชิญเชิญ
เรียกลูกค้าดีดีมีแต่คนชมเขานั้นอ่ะ นี่แหละวิญญาณของแม่ค้าจริงๆมันเป็นแบบนี้นะ แล้วอยู่ตลาดนัดรถไฟอุดร
ชิมได้หยิบได้นะก้องศรัณย์หยิบได้นะก้องศรัณย์
แต่เขาใส่แมสไงเราไม่ใส่แมสกัน <laughs> โอเคมันต้องความสะอาดเนาะ
ตำปักแตง
แต่ไม่ใส่แมสก็พยายามไม่ออก
ตำแตงตำแตง
ไม่อยู่อย่างเงี้ย
Cucumber spicy salad
แตงเย็นๆกรอบๆเลย
Cucumber spicy salad
ช้อนอยู่ด้านหน้านะ แป้งหนูเอายังเพิ่มมั้ง เอา อ๋อเผ็ดกลางได้เลยของหนูหกสิบบาทข้าวเหนียวสิบบาทเด้อเบิ่งเอาเด้อฮอนๆอยากได้ยังเพิ่มเบิ่งเอาเด้อตำบักหุ่งน้องแป้งอันหกสิบบาทเด้อพอ เผ็ดกลางๆนะแป้งนะเหลืออีกหนึ่งคิว ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะสิบบาทเด้อนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า ตัวเล็กสวัสดีค่ะ ตัวเล็กสวัสดีค่ะ อีแม่วะท่าน <laughs> โอ้ยเนาะนี่มาอีแม่อีแม่สวัสดีค่ะ คนไม่ซื้อไม่เป็นไรนะเราเรียก เพราะว่าเป่าประกาศว่าเราขายอะไรไง
ครับ
พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เรียกก็ได้อย่างเงี้ยเราเราต้องเรียกต้องเรียกเรียกลูกค้าอยู่ เป็นแม่ค้าเนี่ยวิญญาณแม่ค้าค่ะ มันเหนื่อยนะเวลาเรียกคอแหบคอแห้ง สวัสดีค่ะน้องสาวสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะอ้ายสวัสดีค่ะ เด็กหน่อยคือว่าไปโรงเรียนเนาะนี่เนาะมันสายแล้วดิเนี่ยสวัสดีค่ะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
<laughs> ทำไมไม่ไปโรงเรียนกันเจ็ดโมงเช้าแล้วดิเนี่ย
วันอาทิตย์
เตรียมตัวเคารพธงชาติว่าสั่น <laughs> มักหยอกเด็กน้อยว่ามาเด็กบ่มีมือบ่หาบ่มีมือติดกับเด็กน้อยแบบ อันนี้ตำมั่วเด้อค่ะตำมั่วแคบหมูผักกาดดองค่ะขอบคุณนิดๆนะคะหกสิบบาทค่ะ ได้เยอะเหมือนแจกฟรีค่ะแต่ลูกค้าต้องจ่าย